เก็บบรรยากาศ Street Food ครับ Street Food เนี่ย ปกติเราก็จะเห็นว่าเข็นขายนะครับ ใครว่าที่ญี่ปุ่นเนี่ยไม่มี Street Food นี่คือทางเดิน นะครับ นี่คือถนนกับร้านอาหารอยู่ด้วยกันครับ แต่เขาเหมือนกับอนุญาตทำให้เป็นสีสันแห่งเมืองบางจุดเท่านั้นนะครับ ไม่ได้อนุญาตทั่วไปอย่างเช่น บางพื้นที่เนี่ยเราจะเห็นว่าไม่มีเลยนะครับ ผมเชื่อว่ารัฐบาลหรือเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาน่าจะอนุญาตแค่บางพื้นที่เท่านั้น เดี๋ยวผมจะลองทานนะครับ อันนี้เป็นน่าจะเป็น อุด้งหรือโซบะสักอย่างอะครับ แอบส่องๆดูข้างใน เหมือนข้างในก็มีฮีตเตอร์ด้วยหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับ แต่ว่าประตูอยู่ด้านนี้น่ารักมาก เป็น Street Food ของ คนญี่ปุ่นนะครับ ถ้าเราเจอแบบนี้ก็สามารถสั่งทานได้ครับ เดี๋ยวจะลองเข้าไปสั่งทานแล้วเดี๋ยวจะถ่ายให้ชมครับ เข้ามาก็งงเลยครับ <laughs> ไม่รู้จะสั่งยังไง มีแต่ภาษาญี่ปุ่นครับ ไม่รู้จะสั่งยังไง เอารูปนี้แล้วกันนะครับ
英語は2で先生にお前は2年生になれるかって怒られた高校時代がもう思い出してますけど、
ตอนนี้ผมเข้ามาครับผมสั่งอันนี้เขาบอกว่า
大人になってしまえばね、一緒ですよね。
เป็น
片言でいけますから。
ความเผ็ดครับ น่าจะเผ็ดหน่อยหนึ่งเขาบอกสไปซี่เขาพูดได้อยู่ครับ เราสั่งอันนี้ ซึ่งเขาจะเรียกว่าราเมงครับ แล้วก็ทำกันอยู่ข้างในนี้ครับ น่ารักมากเลยอ่ะ คือเราไม่ต้องใช้เหมือนเครื่องฮีเตอร์ครับ เราสามารถแบบว่า ใช้ไอร้อนไออุ่นของการทำอาหารครับ
体当たり。
แล้วก็เสิร์ฟตรงนี้เลยครับ แล้วโอ้เขาให้สูบบุหรี่ได้ด้วยในนี้โอ้โหเจ๋งไปเลยครับ <laughs> สำหรับสายควันนะครับ เจอร้าน แบบนี้ก็สามารถ สูบบุหรี่ในร้านได้ครับ แล้วก็ เขาจะมีขายเหมือนเป็นเบียร์ด้วยครับ อย่างเช่นคนข้างๆผมเนี่ยเขาก็จะสั่งเบียร์ด้วย แต่ว่าการสูบบุหรี่ที่เนี่ยเขาเหมือนว่าเราต้องสูบตามแหล่งที่มีที่ที่เป็นจุดเขี่ยบุหรี่ครับ ถึงจะสูบได้นะครับ จะได้ไม่ผิดกฎหมายครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าผลลัพธ์ ก๋วยเตี๋ยวของผมจะเป็นยังไงครับ แต่นี่โอ้โหนี่เขาสั่งเหมือนเป็นเหล้าครับ มาเสิร์ฟแล้วครับ น่าทานมากเลย เขาให้เราใส่ เหมือนกับพริกไทยเองครับ แล้วก็พริกเอง อันนี้ขิงดองครับ แล้วก็งาครับ เราสามารถใส่เองได้ครับ เนี่ยผมก็ใส่อย่างละนิดละหน่อยครับ แล้วเขาก็จะมีน้ำดื่มเสิร์ฟให้ด้วยครับในนี้ครับ ไม่รู้ว่าเพลงที่เขาเปิดจะติดลิขสิทธิ์หรือเปล่านะครับ แต่ว่าน่าทานมากครับ เดี๋ยวขอลองชิมก่อนนะครับ มันร้อนมาก น้ำซุปเหมือนเขาต้มกระดูกแบบมันนานๆครับ แต่จะมีความมันของ เนื้อที่มีเนื้อติดมันครับ น้ำซุปเขาจะมีความเค็มแล้วก็หอมซอส เส้นบะหมี่ครับ เส้นบะหมี่เหนียวมาก อร่อยมากครับ ก็เป็นอีกหนึ่งมื้อครับ ที่เอามา แลกเปลี่ยนกันครับ บางคนเขากินแบบ แนวแบบนี้ครับ ต้มๆนะครับ อย่างเช่นคนข้างๆผมเนี่ยครับ เขาจะกินแบบต้มๆอย่างเดียวครับ ก็ แบบปิ้งย่างก็มีครับด้านโน้น <laughs> ก็สนุกดีครับ เลยเอาเก็บบรรยากาศมาให้ชมครับ